สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำวุ้นลำไยนะคะ หลายสีแบบนี้ค่ะ สีสันสวยสดใส มีเนื้อลำไยนุ่มๆหนาๆทั้งลูกเลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้เด็ดรับรองอร่อยแน่นอน ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาเตรียมลำไยก่อนนะคะ ลำไยก็ต้องเลือกสดใหม่ค่ะ เลือกที่สดใหม่และลูกใหญ่ๆนะคะ ใช้ปลายมีดค่ะ เบามือค่ะ จากนั้นก็เขี่ยเม็ดออกแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นรูแบบนี้ ในเนื้อลำไยแบบนี้ค่ะ ใช้ปลายมีด ทิ่มเข้าไป เบามือค่ะ คว้านมาให้รอบ นี่ค่ะ นี่ก็จะออกง่ายได้นะคะ เป็นรูแบบนี้ค่ะ ตัดจุก แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ เบามือนะคะ จะได้ไม่ช้ำ มันจะเป็นโครงลูกสวยค่ะ ปลายมีด แล้วก็ใช้มีดเขี่ยออกมาค่ะ ก็จะได้รูแบบนี้ ใช้ในการหยอดวุ้นได้เป็นทรงสวยนะคะ ส่วนผสมในการทำวุ้นลำไยก็จะมีลำไยที่เราคว้านเม็ดคว้านปอกเปลือกเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ผงวุ้นเกลือป่นนิดหน่อยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำเปล่าค่ะ เตรียมหม้อที่จะใช้กวนนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำดีค่ะ จากนั้นพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้ผงวุ้นดูดซับน้ำดีนะคะ พอเราพักผงวุ้นครบเวลาค่ะ คนอีกทีนึงค่ะ ไม่ให้ผงวุ้นนอนก้นนะคะ จากนั้นยกขึ้นตั้งเตาไปกวนได้ค่ะ ยกขึ้นตั้งเตาเปิดไฟกลางนะคะ คนตลอดค่ะ ไม่ให้ผงวุ้นนอนก้น ถ้าผงวุ้นนอนก้นจะทำให้ไหม้ก้นหม้อ แล้ววุ้นไม่แข็งตัวดีนะคะ คนตลอดค่ะ คนให้ทั่วถึง ต้มต่อจนหม้อเดือดค่ะ พอผงวุ้นละลายดีค่ะ น้ำจะใสขึ้นนะคะ หม้อเดือดค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็นำไป เทแบ่ง เพื่อที่จะผสมสีนะคะ แล้วแต่ใครจะทำกี่สีนะคะแพรจะทำสี่สีแพรจะแบ่งเป็นสี่ส่วนค่ะ สี่ส่วนเท่าๆกันค่ะ ใครชอบสีอะไรก็ผสมได้เลยนะคะ ใช้สีผสมอาหารค่ะ ส่วนแพรจะทำเป็นสี่สีนะคะ ใครชอบสีเข้มสีอ่อนผสมได้ตามชอบเลยค่ะ สีชมพูค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สีเขียว ใช้เขียวแอปเปิลนะคะ สีส้ม แล้วก็สีฟ้าค่ะ จากนั้นพักไว้ให้อุ่นสักหน่อยค่ะ เพราะแพรจะใช้พิมพ์เป็นพิมพ์พลาสติกนะคะ เลยต้องพักให้อุ่นสักหน่อยนึง ถ้าเกิดใครใช้พิมพ์ที่ทนความร้อนก็สามารถตักหยอดได้เลยค่ะ พอเราผสมสีได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ สีสวยตามที่ต้องการแล้วค่ะ จากนั้นก็ พิมพ์นะคะแพรใช้พิมพ์เนี่ยค่ะ พลาสติก เป็นทรง ห้าหกเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เล็กๆนะคะ แกะเรียงใส่ถาดไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตัก วุ้นที่ อุ่นแล้วนะคะ อุ่นตัวลงแล้วค่ะ ตักประมาณ สักครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าลำไยเราลูกใหญ่ค่ะ ใส่เนื้อลำไยลงไปจะเต็มพิมพ์พอดีค่ะ ใส่คว่ำหน้าลงแบบนี้นะคะ ถ้าใช้พิมพ์พลาสติกแบบนี้ต้องรอให้อุ่นก่อนค่ะ พิมพ์จะได้ไม่ละลายนะคะ พอเราตักหยอดใส่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เย็นให้วุ้นเซ็ตตัวแข็งตัวค่ะ ถ้าวุ้นเซ็ตตัวแข็งตัวแล้วใครจะนำไปแช่ตู้เย็นให้เย็นก็จะยิ่งหวานกรอบเย็นชื่นใจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนวุ้นแข็งตัวดีค่ะ วุ้นลำไยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ ก็บีบตูดนะคะ นี่ก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะ มีลำไยแบบนี้ พร้อมทานค่ะ ทานคู่กันก็จะเข้ากันเข้ากันนะคะ กรุบกรอบนุ่มหนึบค่ะ เพราะเนื้อลำไยจะมีความนุ่มหนึบ แล้วก็หอมหวานลำไยนะคะ ส่วนตัววุ้นปรับได้ตามชอบค่ะ ความหวาน ตัววุ้นก็จะกรุบกรอบเนื้อลำไยนุ่มหนึบนะคะ เข้ากันเข้ากันค่ะทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ